อันเขาว่านั่น ตับน้ำท่วมตับนะ
น้ำท่วมตับ
เขาก็มันโหงมันโหง เขาว่าเคยได้ยินจักเที่ย
น้ำท่วมตับแบบไหน พี่น้องครับมื้อนี้มายาม
น้ำท่วมปอด
ว่ามันน้ำท่วม
ครูยักษ์มายามใครแน่แล้วว่าที่นี่
ไข้หัวก็ไข้
เออใครแน่ น้ำท่วมตับ
น้ำมันมันโหงมันโหงตับ
โอ้มันหงตับมันกินน้ำหลายบ่
จับ
แจ้งข่าวพี่น้องเอฟซี
เออ
ไอ้ทิศยักษ์ บ่ตายง่ายแม่นบ่หวัง
บ่ตายง่าย
ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
เออ
คือไปนอนโรงพยาบาลหลายคืนหลายมื้อนี่ ย้อนว่าหมองง
เออเป็นคืองง
หนึ่ง จักสิเอายาได้หน่อยหรือยาผู้ใหญ่ให้กิน
เออ
ก็จะเป็นยาได้ไหม
อย่าเล็กน้อย
ตรวจ
มื้อนี้
ตรวจเลือดก็เป็นไปเจอเลือดจอนฟ้อน
มื้อนี้ เออ มื้อนี้ยายก็มานั่งเฝ้าครับยายกับแม่เพิ่นมานั่งเฝ้าอืม
ที่แรกว่าบ้านเช้านี่ว่า
อืม
เขาจะไปเฮ็ด
นี่ยายผู้
อืม
งาน
เลี้ยงเพิ่นมา
เออ เออ
ผู้นี้คือแม่เพิ่
บ้านนี้
เอา
น
แต่เลยว่าแม่มันเลยว่าแม่แม่ของแม่น่ะ
ขอบ ขอบคุณไอ้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นเป็นห่วง
เออ
เออ
ขอบคุณหลายๆครับอืม
เขาก็เลยบ่ไป เขาเลยบ่ไป
เออขอบคุณหลาย
ขอบคุณดู
งาน
ครับเออ
ขอบคุณครับ
เออที่เป็นห่วง
อืม
จากน้อยกับส่วนเช้าเลยสิกลับไปทายงานที่เก่าบอกเพิ่นผู้เพิ่นถามหาโอ้ยข้าเจ้าแบบ ห้วย
เอฟซีหลายแฮง
เอฟซีหลายคักเด้อบ่สบาย บ่ถามหานะเออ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 
มาเบิ่งในนี่ก็ได้ว่าบ่เสีย หลายแฮง
เอาโทรศัพท์ให้เพิ่นครับกับแท็บเล็ตแล้วก็อ่าแนวชาร์จแต่ นาฬิกามันเป็นได้อย่างแนวชาร์จนาฬิกาอยู่ในถุงนั้นบ่ อ่า
คุณน่ะคำมอดพรคุณเดชมีแต่คนดังๆได้เข้ามา
เออคนดังๆมาคอมเมนต์นะเออ
เอามา
อืม
ขอให้หายเร็วๆนะ
อืมอืม หมอนัดมื้อไหนอีกที่นี่ยาย
วันจันทร์กับวัน
หมอนัด
เอ็กซเรย์อีก
ศุกร์
นะ
มือ มือได้ที่ได้ไปอีก วันจันทร์กับวันศุกร์
วันจันทร์วันศุกร์เออวันจันทร์วันศุกร์อืมอืมอืม
ไปเอ็กซเรย์
อืม เอ็กซเรย์หัวใจ <laughs> น้ำท่วมตับพอดีผมก็ได้ยินเลย
เอ็ดเทื่อนึงกับลูกเทื่อนึงล่ะ
แม่
แม่นบ่
ผมได้ยินตั้งแต่น้ำท่วมปอด <laughs> น้ำท่วมตับเอาพี่น้อง
บ่ท่วมไหนอยู่ที่นอนอยู่เจ้าขวดน้ำเต็มอยู่
เออ เออพี่น้องเบิ่งเบิ่งคลิป
ขนออกมาเมื่อเช้า
พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วกะ กะเพิ่นสบายใจแล้วละครับผู้อยากสบายใจแล้ว
อืม
เอา
คันคันอยู่บ้านนี่
เออ ใครแน่แล้ว
ก็อยู่บ่ได้บ้านนี้
อืม อืม
เพราะว่า เที่ยเม็ดเดียวได้มือนั่นเดียวโลกหลาย
เออ เออ สเต็ปเซลเออ พ่อไปใส่ล่ะพ่อไปเฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดงานแล้ว
เออไปเฮ็ดงานอืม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 
ก็เลยว่า ว่าแม่สิบ่ไปเฮ็ดงานก็เลย
เอา เสาตัวประเทศนี่ ขันเป็นผีเขาละบ่แล้วสิมาไล่
เดี๋ยวบังหน้ากล้องนั่นน่ะ
เออเดี๋ยวหน้ากล้องนั่นยายบอกว่าเดี๋ยวหน้ากล้องเนี่ย
เดี๋ยวไปกล้องชึบยุบยุบ
เออ นั่นยายให้ให้เลยเด้อ
หน้าก็เขาคนเกิด
เออ
ให้เนี่ย
อีแม่ปีนี้ได้จักเท่าไหร่แล้วแข็งแรงขังเนาะ
เจ็ดสิบแปด
หุ่นเจ็ดสิบแปด บ้าทู
กำลังเป็นสาว
กำลังเป็นสาว
เจ็ดสิบแปดแล้ว
เออ
ตั้งสองปี
บัดที่นี่ว่าหันเขาเจ้าใส่สายน้ำให้ขี่ให้เหี่ยว ไปถ่ายโรงพยาบาลบ่ได้ครับพี่น้องครับถ่ายโรงพยาบาลบ่ได้เขาบ่ให้ถ่ายเลยแต่ว่าบาบ่ให้ถ่ายเลยก็รักถ่ายภาพนิ่งอยู่หรอวะ <laughs> เว้ยเขาได้ถามเขาถามเขาเพิ่นอ่า
พอพอกับแม่มันไป
อืม
ย้ายไปเมื่อใด
อัปเดตอาการ
ครับอืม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 
ไปได้อยู่ทั้งไปได้ฟ้าน่ะกูอยู่กาจะมันบ่เป็นตา
เออ เออ
ยักษ์
ไป
เออ
ก็บ่นอนรวด
อืม มันก็นั่นพุ่นเนาะ
กับไปเมี่ยงนั่นกับร้านเขาพาไป
เออ เออ
เขาก็
อืม
ถาม
อืมแกได้ว่าแม่แกให้ นี่แม่เพิ่นครับพี่น้องครับนี่ยายเพิ่น
ว่า
เอาคลิปนี้เสียไว้สักนิดนะพี่น้อง
ยายได้จักปี
อ่า
ขึ้นมานำเขาได้
เอา ฝากฝากช่องคู่ยักษ์ Channel อ่า
สองคู่ยักษ์สนอง
เออ แจงไงกับเสาดอกครับฟังสิ
เข้าไปท้ายถึงตัว
เออฟ้าไปใช้
คนกำลังเบิ่งหลาย
คนกำลังเบิ่งอืม เอา
ปัญจะให้อยู่ดีปัญจะว่า
เออ
มึงเตรียมมึงคันว่ามึงเป็นจังซี่มึงคือว่ากินยามีแม่นนำมัน
เออ อีแม่
จูโซ
ถือเลขไว้ถือเลขว่า
บ่สิอยาก
เออว่าถือเสียเออครับพี่น้องคลิปนี้เสียไปสำนี้ครับเดี๋ยวสิ ไอเอานั่นลงให้เพิ่นกันแท็บเล็ตกับไอ้โทรศัพท์
อัน
หายป่วยแล้ว
เล็กน้อยบ้านนี่ล่ะ